เออเอาพี่น้องรุ่นนี้ครับ โอ้ได้ไหมแล้วครับ
เอาหน่อยอีกแล้วสอง ตัวพวกนี้
เริ่มมันแล้วครับพี่น้องเริ่มมันแล้วครับ เริ่มมันเรื่อยแล้วครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผมเบ้ายามาดินที่อีสานครับวันนี้สิพาพี่พ่อน้องครับไปว่านปลาครับผมไปว่านปลากับทีมงานผู้เฒ่าเพิ่นครับไปเลยครับพี่น้องครับวันนี้สิหมานน้ำมันครับผมนะครับ ลุงหนองไงครับ ไปเลยครับพี่น้องครับ พี่น้องออกเดินทางแล้วครับ ออกเดินทางไปหนองครับ ไปหนองนาเราครับวันนี้ครับ แก่งนาเรา ทีมงานอะไร ผู้เบาเฒ่าครับ <laughs> ผู้เบาเฒ่ากับสาวไอทิศ เดินทางไปแล้วครับ ขี่มาเรื่อยครับจะไปหอดหนองไงเราพี่น้อง โอ้ทางขู่ขาเนี่ยครับ ไว้กินยากันไรครับ โอ้ควายบักตู้ <laughs> ครับ เอาพาพี่พาน้องขี่ชมบรรยากาศกันครับ เอ็มเลยควายกันเลย กูขาแน่ด้วยแล้วพี่น้องกล้องสั่นอย่างไร ครับพี่น้องครับวันนี้พาพี่น้องครับมาบ้านป่าครับ นี่ผู้เฒ่าครับเป็นซุ้มแห่ครับ เอาหมันน้องมันกันรุ่นครับมื้อนี้ครับ พี่น้องหาปลากันมื้อนี้ครับ
ได้แล้วตัวนึงอ่ะ
<laughs> ครับมื้อนี้ก็พาทีมงานครับ ผู้เฒ่าบ้านเฮาแล้วครับพี่น้อง หาปูหาปลา หมาน้องมันกันรุ่นครับ แผนกพายของนี่พี่พ่อเนี่ย ว่านว่านแหมาไว้แล้วก็ต้องแผนก เสบียง <laughs> ถือของ โอ้ได้ผักมามัดคือเลยล่ะ
มึงเห็นกูแล้ว
พอโยได้ที่
รุ่นไปเรื่อยพี่น้องมาน้องมาเมื่อนี้
ตัวคือเป็นขี้อยู่วะ
โอ้สุดจักตัวเลย
การหากินพี่น้องกับมือมานมือว่ามันครับ มือเดียวมันก็โอ้ได้หลายอยู่ <laughs> มือเดียวว่ามันก็พอได้กิน
บ่ได้กินอยู่หรอกทำสิกินน่ะ
เอาลุ้นกันไปเลยครับพี่น้องครับกับทีมงานผู้เบาเถ่าครับ <laughs> ผู้เบาเถ่ากับสาวไอ้ทิน เพิ่นพี่พ่อ แผนกขายของครับ ยังแข็งแรงอยู่ อายุเท่าไหร่แล้วพ่อ อายุเท่าไหร่แล้ว
บ่หลายดอกจะติด ที่ท่านน่ะ
เจ็ดสิบสี่โอ้พ่อตาเจ็ดสิบสี่ครับ
อีกแล้วเนี่ย
ได้ได้อีกแล้วครับ ทีมงานผู้เบาเถ่าครับ นั่น <laughs> ใส่หมวกจด จอกกี้คือ ตามโยก็
ออกไปแล้ว เปิดเอาแหผมเปิดเอาปลาทำไม รถไม่ใช่พี่ขึ้นไปสับ เปิดเอาปลาทำไม
บรรยากาศการหาอยู่หากินครับ โอ้สีฟ้าก็งาม
ไหนเนี่ย
ท้องฟ้าโปร่งใส
กันน่ะเหรอวะ เช่าผมลึดอยู่นะ แหเปิดเอาปลา
วันนี้นี่ครับ วันนี้หน่อยครับ เก็บหอมรอมริบไปเรื่อยครับ ได้อีกแล้วครับ
แล้วเนี่ย
สวัสดีได้อีกแล้วครับ
เดี๋ยว
วันนี้น้อย กินเท่านี้แหละครับพี่น้อง ตัวใหญ่ตัวน้อยไป ถ้าเอาได้ตัวใหญ่ก็คือสิบ่ได้หรอก <laughs> นิดหน่อยกินตามหน่อยครับ อีสานบ้านเราก็หากินง่ายๆครับ โอ้ไปได้ป่ะ ถือไป
ได้บ่ทันได้อยู่
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมไปเรื่อยนะครับ มันก็งุ้มไปเรื่อยครับ บาดถึกบาดบ่อครับพี่น้อง ปลาอยู่ในหนองไงเอายากจักหน่อยครับ มันปลาเลี้ยงเนาะ ปลาเลี้ยงนะโอ้ยเต็มเผาแล้ว <laughs> อันนี้ปลาธรรมชาติ จากมันอยู่ตรงใดครับบ้านเช่าไปแล้ว ซูมไปเรื่อยครับ เมืองฟังนี่ก่อนครับ <laughs> พ่อหนู ไปเรื่อยครับ เอาครับพี่น้องลงมาน้ำเลิกครับเหมือนที่พ่อมาได้ละมูเนาะเนาะ
วิทย์แล้วครับ ย่างถามให้ ผมเคยได้แต่นกยี่แง่เนี่ย
เอากันเด้อสิ
โอ้ยมากับตะเมียงเขาตึกไฟตึกมัน ผมมาแง่นี่ผมได้ยี่แง่
ลงมาน้ำเลิกจักหน่อยครับ หามีปลาไงครับ
ข้าคนลูกหวย
ไว้ก็นอนน้ำครับพี่น้องทั้งนั้นครับ อ้าววานลงอีกแล้วครับ
เขาก็ขาแจ้ง
รุ่นครับบานนี้ หมานหรือไม่หมาน พอได้กินแล้วครับได้หลายตัวแล้ว เอาพอได้กินก็พอแล้วครับพี่น้อง
ไก่พวกนี้ตัวนึงได้หมูอยู่บวม
ผมถือปลาคอปลานิ้นไงเนาะ อุ้มขึ้นแค่นี้เนาะ
พวกมันถือมันสุดแล้วนะ แนะนำ
ได้ไหมแล้วครับพี่น้อง ปลาขาวสูตรดูพ่อ
เขาหน้าธรรมดา
เอาขาวนะ
ตัวนึงนี่ใส่หัวหน้า
ลุ้นต่อครับ งมไปเรื่อยครับพี่น้อง บาดหมานบาดบ่หมานครับบาดได้บาดบ่ ครับพี่น้องมันควายครับ กำลังนอนเล่นน้ำครับ นอนอาบน้ำฟังนี่ โอ้ได้ไหมแล้วครับ
เอาหน่อยอีกแล้วสอง้
โอ
ตัวพวกนี้
เริ่มมันแล้วครับพี่น้องเริ่มมันแล้วครับ เริ่มมันเรื่อยแล้วครับ อัปเดตอัปเดต อ่าตัว
เอาไงก็อยู่หันละ
ตัวง่ายกันมี ไปเรื่อยครับพี่น้อง โอ้นี่พอ แผนกไพ่ของ
เอาบ่สนุก โอ้ ท่านเนาะ ต้นกินเนาะ น้ำนะ ไปไป
อยู่บ่
เออเนี่ยพื้นนี่
โอ้ได้แล้วครับ ได้เรื่อยเลยพี่น้อง ได้มองละนิดมองละน้อยไปครับ เอาครับพี่น้องมาลุ้นมั้งครับ มองของมีพอ มองมันนี้เขาได้ลายบันไดครับ โอ้นี่ครับพี่น้อง กลับบ้านเพิ่นครับวันนี้ครับหมันแล้วครับ ป่านินใหญ่ครับ นี่ ได้ลายแล้วครับ เอาพอ <laughs> นี่ครับอีพ่อหนักแล้ว พากลับบ้านก็หิวข้าวแล้วท่าน